คนมีธรรมในใจนี่จะมีที่พึ่งนะไม่มีธรรมในใจสมบัติเงินทองเขาของกองเท่าภูเขาไม่มีความหมายเศรษฐีตกนรกได้ไม่สงสัยคนทุกข์คนจนตกนรกได้ไม่สงสัยถ้าทำความชั่วช้าลามกแล้วสิ่งเหล่านั้นเอามา มาหลอกลวงไม่ได้เอามาปิดกั้นนรกไม่ได้นะ ปิดกั้นได้แต่คนสร้างความดีปิดกั้นนรกได้นะถ้าสร้างความชั่วแล้วปิดไม่อยู่เป็นมหาเศรษฐีก็ตกนรกได้ เป็นคนทุกข์คนจนก็ตกนรกได้ถ้าสร้างความความชั่วนะถ้าสร้างความดี ตุ๊กตาเข็นใจขึ้นสวรรค์ได้ตั้งแต่สัตว์ก็ขึ้นสวรรค์ได้มีความดีแล้วนะ มหาเศรษฐีก็ขึ้นสวรรค์ได้ถ้าทำความดีถ้าไม่ทำความดีแล้วไม่มีความหมายอย่าให้กิเลสมันหลอกนักนะเกิดมาแล้วมาเห็น เพียง อิฐเพียงปูนเพียงหินเพียงทรายเพียงเครื่องประดับตกแต่งต่างๆก็เป็นบ้าตื่นกันหมดไอ้กิเลสขยำเอาขยำเอาตื่นกับกิเลสนี้จมไปทั้งนั้นเลยนะ ให้ให้ตื่นทางด้านอรรถธรรมบ้างสิรู้เนื้อรู้ตัวบ้างกุศลและผลบุญที่จะเข้าสู่ใจเพื่อเป็นหลัก ยึด เป็นที่เกาะเพื่อไปสู่คุณงามความดีเราได้สร้างหรือยังให้ดูตรงนี้นะดูใจกับบุญกับกุศลได้ทำบุญให้ทานไหมได้รักษาศีลได้ภาวนาบ้างไหมให้ดูตรงนี้นะเราจะไปหาตั้งแต่รักษานั้นเป็นบ้าก็ไม่ได้เป็นบ้านั้นตายแล้วก็ไปเป็นบ้าอีกนะเป็นบ้าในมนุษย์นี่แล้วเป็นแบบหนึ่งเวลาจงไปในนรกยิ่งไปใหญ่นะพากันตั้งอกตั้งใจปฏิบัตินะอืมนี่ทำสอนพี่น้องทั้งหลายเราสอนด้วยความอาถรรพ์ชาญชัยพูดสาธุเราไม่ได้ประมาทนี่เราทำของจริงพี่น้องหลายฟังนะอืมพระพุทธเจ้าสอนโลกเอาธรรมของจริงมาสอนไม่เอาของปลอมมาสอนเหมือนกิเลสมาสอนเราทุกวันนี้กิเลสมาสอนเราของปลอมทั้งนั้นของจริงไม่มีแต่เราก็เชื่อกันทั้งโลกสงสารไปยังไงโง่ไหมมนุษย์เรา เอาของจริงมายื่นให้มันไม่ยอมรับมันเป็นยังไง ทำของจริงยื่นให้มันรับหมดความหมายหมดคุณค่าหมดราคาแล้วมนุษย์มันเศษมนุษย์เท่านั้นเองยังข้างโลกอยู่นี่นะเราจะไปเศษมนุษย์ข้างโลกหรือจะเป็นอะไรให้ปฏิบัติให้ไปสนใจตาถามปัญหาตัวเองในเวลานี้นะเวลามีชีวิตอยู่เนี่ยตายแล้วจะนิมนต์มากุศลธรรมากุศลธรรมายาที่ตายแล้วไปนานาตาคนที่ตายแล้วไปมาถ้าเป็นหลวงตาบัวเนี่ยตายแล้วไปสันพระเนี่ยเราจะว่ากันเราไม่ได้บอกว่าไปนรกไปสวรรค์นะ